เมืองปากน้ำโพ สุโขดังเมืองสวรรค์ ปิงวังยมนาน สายทานประสานเชื่อมโยง
แม่ไพลินโตอิ่มนักบุญตัวจริงเสียงจริง ดินแดนธรรมวัดพระปรางเหลือง เชี่ยวชาญ ด้านน้ำพริก พัฒนาน้ำพริกปลาร้าจ่าวิรัชอย่างต่อเนื่องหลากรสหลายชาติ ทั้งแซ่บทั้งนัวขับเคลื่อนเต็มพิกัด รับนักท่องเที่ยวขึ้นเหนือล่องกรุงเทพแวะซื้อของฝากถูกใจ ที่จ่าวิรัช OUTLET ถนนสายเอเชียท่าน้ำอ้อยอำเภอพยุหคีรี จังหวัดนครสวรรค์
อย่าเพิ่งเล่นผ่านคลิปนี้กันนะจ๊ะ เฉพาะคนที่ดูคลิปนี้เท่านั้นจะรู้ว่าน้ำพริกฝาดึง สี่ กระปุกของเรา ตอนนี้มี flash sale อยู่นะ จากราคา สองร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท ลดเหลือ สองร้อยห้าสิบเก้า บาท สองตัวนี้นะคะ เป็นฝาทองและฝาน้ำตาล เป็นน้ำพริกที่ผัดสุกแล้ว แต่ว่าไม่ใส่เนื้อหมู พี่ๆที่เป็นอิสลามสามารถทานได้ ส่วนตัวฝาส้มและฝาเหลืองตัวนี้คู่ขายดีเลยนะ เป็นน้ำพริกปลาร้าผัดสุกที่ใส่เนื้อหมูแล้วนะจ๊ะ นี่ อายุการเก็บรักษาของตัวน้ำพริกฝาดึงนะคะ ด้านนอกตู้เย็นอยู่ได้นาน สิบสี่ วัน แต่น้องอดานะคะ แนะนำให้พี่ๆเก็บไว้ในตู้เย็นนะ อายุการเก็บรักษาจะอยู่ได้นานถึง หนึ่ง เดือนเลยนะจ๊ะ ในส่วนของสี่ฝานี้นะ สามารถกดที่ตะกร้าด้านหน้าโปรไฟล์ได้เลยนะจ๊ะ
พริกนะคะ เมนูทานเล่นต่างๆ มากมาย และขนมของฝาก อย่างโมจิ ไดฟุกุ และขนมเปี๊ยะยอดฮิต ร้านที่มีครบจบในที่เดียวแบบนี้ห้ามพลาด